เมื่อมาถึงฤดูฝนต้องยอมรับว่ามีโรคภัยหลายอย่างที่มาพร้อมกับฤดูฝนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ โรคไข้เลือดออก ในวันนี้เราจะได้มาพูดถึงอีกโรคหนึ่งที่มีความสำคัญ นั่นก็คือโรคฉี่หนู ซึ่งเป็นภัยเงียบที่มากับฤดูฝนค่ะ โรคฉี่หนูเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนโดยเชื้อเหล่านี้จะถูกขับออกมากับฉี่ของสัตว์ที่เป็นรังโรค ได้แก่หนู ม้า วัว ควาย แพะ แกะ เป็นต้น เมื่อถึงฤดูฝนที่มีความเปียกชื้น มีน้ำท่วมขัง จะทำให้เชื้อเหล่านี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานขึ้น คนได้รับเชื้อเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย เมื่อมีการย่ำน้ำขังที่มีเชื้อเหล่านี้ปนเปื้อน ถ้าหากว่าแผลเกิดขึ้นที่บริเวณผิวหนังหรือมีรอยถลอก ก็จะทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกาย ก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ อาการเริ่มแรกของผู้ป่วยจะคล้ายคลึงกันกับโรคติดเชื้อไวรัสหลายชนิด เช่นไข้เลือดออก ไข้หวัดใหญ่ ได้แก่อาการไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะมาก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหลังและน่อง เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน ถ่ายเหลว ในผู้ป่วยบางส่วนจะสามารถหายเอง และมีอาการกลับเป็นปกติได้ภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ก็มีผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่โชคไม่ดี เกิดอาการรุนแรง จนทำให้มีการเสียชีวิตได้ค่ะในผู้ป่วยกลุ่มนี้จะทำให้มีภาวะการหายใจล้มเหลว มีเลือดออกในปอด มีภาวะดีซ่าน ตาเหลืองตัวเหลือง ปัสสาวะออกน้อย ไตไม่ทำงาน ความดันตกจนนำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุดค่ะ เนื่องจากโรคนี้ทำให้มีความรุนแรงจนถึงเสียชีวิต การป้องกันจึงยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับการวินิจฉัย เมื่อผู้ป่วยไปพบแพทย์ด้วยอาการดังกล่าว คืออาการไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว แพทย์จะทำการซักประวัติอาการดังกล่าว ร่วมกับประวัติของความเสี่ยง โดยเฉพาะผู้ที่ทำอาชีพเกษตรกร ทำการตรวจร่างกาย และทำการตรวจเพิ่มเติมทางห้องปฏิบัติการเมื่อจำเป็น เช่น การตรวจเลือดและการเอ็กซเรย์ปอดค่ะในผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรง แพทย์ประเมินแล้วว่าสามารถให้การรักษาแบบผู้ป่วยนอกได้ จะได้รับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะแบบรับประทาน เป็นเวลา เจ็ด วัน ผู้ป่วยก็จะมีอาการหายกลับมาเป็นปกติได้ค่ะ ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แพทย์จะทำการให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือด ร่วมกับการรักษาแบบประคับประคองอื่นๆ เช่น การใส่ท่อช่วยหายใจ การใช้เครื่องช่วยหายใจ หากมีภาวะการหายใจล้มเหลว การฟอกไต การติดตามการทำงานของตับ และเกลือแร่ในเลือด การให้ยากระตุ้นความดันเป็นต้นเนื่องจากในผู้ป่วยที่มีโรคฉี่หนู จะทำให้ส่วนหนึ่งเกิดการเสียชีวิตได้ดังที่กล่าวมาแล้ว การป้องกันจึงยังเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะ ในผู้ที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกษตรกรหรือผู้ที่ต้องทำงานสัมผัสกับดินและน้ำ ที่มีโอกาสที่จะรับเชื้อโรคฉี่หนูเข้าสู่ร่างกายได้ จึงควรมีการป้องกันด้วยการแต่งกายให้มิดชิด สวมใส่รองเท้าบูททุกครั้งที่ต้องทำการสัมผัสดินและน้ำ เมื่อมีการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรทำการชำระล้างร่างกายให้สะอาด เพื่อลดโอกาสที่เชื้อจะปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกาย และเมื่อใดก็ตามที่เริ่มมีอาการผิดปกติ โดยเฉพาะอาการไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ให้รีบทำการไปพบแพทย์ เพื่อที่แพทย์จะได้รีบทำการวินิจฉัยและรักษา หากพบว่าเป็นโรคฉี่หนู จะได้ให้การรักษาได้ทันท่วงที และลดโอกาสการเสียชีวิตนะคะ จะเห็นได้ว่าโรคภัยที่มากับหน้าฝนนั้น ก็มีหลายโรค รวมทั้งโรคฉี่หนู ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดความรุนแรง และทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ การป้องกันยังเป็นสิ่งสำคัญ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่าน จะดูแลรักษาสุขภาพ และปลอดภัยจากโรคติดเชื้อต่างๆ ที่เกิดกับฤดูฝน รวมทั้งโรคฉี่หนูด้วยนะคะ